เริ่มก่อน
ครับ
เนอะสามารถดึงได้เลย
หนูว่า นั่นตรงกลาง
ได้ไหมได้ไหม
แข็งอ่ะ
มา
นี่ไงมาแล้ว
แล้วมาแล้วเอ้าไม่ได้อีกอ่ะ
หนูว่าหนูรู้แล้วทำไมดึงไม่ออก ติด
อ่ะออกมาแล้วออกมา
โอเคมีโจทย์ไหม มี
มีครับ
มาฮะ เดี๋ยวพี่แบมถามให้ถ้าสามารถทำอาหารได้หนึ่งเมนูให้อีกคนได้กินจะเลือกทำอาหารอะไรเพราะอะไรครับ
ยังจำเมนูนี้ได้อยู่เหรอครับยำไข่เค็มเนี่ย
ยำไข่เค็มเหรอ
คือ มัน2 ปีแล้วนะยังไม่เปลี่ยนเมนูบ้างเลยเหรอครับ
ก็ดีนะยำไข่เค็ม
อ่ะ ยำไข่เค็ม
ยำไข่เค็มนะ
ก็ได้ครับ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าทุกคน น่าจะอยากเห็นผมทำให้เฮียกินครับ
โอเค
มันมี story ครับแต่ว่าไม่เล่าดีกว่า
มันมี story เอาเป็นว่าทุกคนรู้กันนะ story นี้นะครับโอเค nunew ครับเชิญวางได้เลย
ครับ
โอ้โหวางอย่างโหดเลย
วางงี้ได้ไหมครับ
ได้นะถ้าหนูวางอย่างนี้เฮียก็จะวาง
อ่ะ
นี่
นี่โอเคได้เฮียต่อเลยครับเฮีย
ผมต่อเลย
มาแล้ว มีโจทย์ไหม กวนกันไปมาอ่ะเฮียอ่านได้เลยนะ
มีโจทย์ครับผม ถ้าเปรียบตัวเองเป็นรสชาติของชีวิตเป็นรสชาติไหนเพราะอะไร
รสชาติของชีวิต
อืม เป็นทุกรสเลยครับผมเพราะว่าผมมีทุกรสชาติ ชาตินี้หรือชาติไหนก็อยู่ด้วยกันอยู่ดี
ไม่เคยเล่นใครกล้าแบบนี้มาก่อนเลย จบเร็วแน่เกมแบบนี้
แบบ ZeenuNew
แบบนี้nunew ได้เลย up to you มาฮะnunew ต่อเลย
หนูน่าจะหมดแรงแล้วตอนเนี้ย
อุ๊ย มานี่
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้หนูจะล้มเมื่อกี้มันสั่นอยู่
ไม่ล้มเลย
มันสั่นนี่ไงเนี่ย
มันก็ต้องสั่นสิหนูเขย่า
ทัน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 
เฮ้ย
ไม่มีโจทย์ฮะ
อ้าว ไม่มีครับ
อ๋อไม่มี
แพ้เลยไหมพี่แบมแพ้
ไม่แพ้
เอาไม่
ถือว่ายังไปต่อได้ มาฮะ มันจะสูงเร็วมากเลยนะ
เราค่อยๆไปดีกว่าครับ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
สมมุติถ้ามันล้มอ่ะหนูนึกถึงตอนล้มพอล้มปุ๊บเราคือวิ่งคนหนูวิ่งขวาเฮียวิ่งซ้ายนะ
ล้มลงมาเจ็บนะครับ
ระวังบาดเจ็บด้วย
ไม่เจ็บไหมไม่หนักไหมไม่หนัก
เฮียต่อได้เลยครับ มาฮะเป็นเจงก้าที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เคยเห็นเลยนะฮะเนี่ย มา ดูซิว่าจะมีโจทย์หรือเปล่า
อันนี้ง่ายไป
บางชิ้นก็มีโจทย์บางชิ้นก็ไม่มีโจทย์นะ ง่ายไปด้วยโอ้โห อันนั้นแหละ
เอา
เหมือนเดิมนะ <laughs> ทำไมอะเฮีย
เอา
ทำไมเปลี่ยนใจ แชร์กันเยอะๆนะฮะใครที่ดูผ่านทางไลฟ์นะตอนนี้อุ้ย อย่างดัง
หนูถือให้ไหมไม่
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ออกครับ
มาออกแล้ว
น้องค่อนข้างแน่น
น้องค่อนข้างแน่น มีไหมโจทย์ ไม่มี
ไม่มีครับ
โอเค มาตานุนิวฮะเราเล่นกันจนหล่น บิ๊กแมตช์นี้ สวย
ตายแล้ว
ยัง
อ่ะ
หนูว่า น่ากลัว จะดีเหรอ
ได้ เราต้องท้าทาย
แต่หนูอยากได้อันนี้อ่ะมันปกติโอ้
อุ้ย อุ้ย
ไม่ได้ทำนะ
เอ๊ะ
อุ้ย
เราสามารถ
เราจับได้แค่อันเดียวนะฮะ
ยกกลับ เราสามารถยกกลับมาที่เดิมได้ด้วย
เราจับได้แค่อันเดียวนะทำผิดอีกเดี๋ยวเฮียหยิกแก้มอีกรอบนะฮะ ระวังด้วยนะฮะ
นี่
อ่า
ครับ
มีไหมไม่มี
ไม่มีครับ
มา
ไม่มี
พี่ซีเชิญครับ
นี่ครับ
เฮียว่าที่เราออกไม่ได้เพราะว่าเราตั้งแบบนี้แหละ
<laughs> เวทมันไม่แบบ balance แล้วว่านี่ไงยังได้อยู่
ออกมาแล้ว
มันนานกว่าที่คิดไว้นะฮะเนี่ยเขาเก่งนะฮะมันนานกว่าที่คิดไว้ ไม่หล่นง่ายๆ ชอบมากอ่ะ คือแสงไฟมันแยงตาแต่รอยยิ้มที่เฮียส่งมามันแยงใจมาก ชอบ nunew ครับมา เฮ้ย
เดี๋ยว
นะ
หนูจะแบกหินไปไหน
แบกปูน ไปโบกตึก เราจะจบไหมอ่ะเฮียวันนี้ไม่หมด
ผมว่ามันไม่จบแน่เลย
ไม่จบเหรอยังไงดีฮะเราจะเล่นต่อเราไปเกมต่อไปเลย เล่นต่อทุกคนไม่รีบฮะ
งั้นเราติด speed ขึ้นดีกว่าเฮีย
เอออะ speed
อ่ะหนูหลบหนูหลบ
ไป
หนูว่ามันน่าจะเล่นอ่ะโอ๊ย
เอางั้นเลยเหรอเฮีย
กลัว
<laughs> ระวัง
มันดูอันใหญ่อะนะมันน่ากลัว
เออยังไงดีฮะนี่ไงอันเนี้ย
หนูว่ามัน ดึงออกได้อีกแค่ไม่กี่อัน
อันนี้เหมือนได้ อันนั้นเหมือนได้อันนั้นเหมือนได้ หมดแล้วเหรอ เอ้ยยังได้
ยังได้อยู่ครับ
หาจนเจอ
เฮียมันจะหล่นแล้ว
ปึ๊บ เอ้ยมีโจทย์ไหม
อ้าวมีโจทย์ด้วย
ไม่อ๋อมี
มีโจทย์
โอเคครับโจทย์คือ
คำท้าทำท่าทางเลียนแบบฝ่ายตรงข้าม เวลามีอาการหิว
เวลามีอาการหิว ผม หนู หิว
หิวล่าสุดหนูเป็นแบบไหน
หิวแบบว่า หิวอ่ะ
ไม่เฮียทำ
อ้าว ทำตามฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่หรอ
อ๋อโอเค
อ้าวไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่
ก็คือต้องทำตามนุนิว
นี่ไง หิวอ่ะ ต้องทำเสียงแบบเดียวกับหนูด้วยนะหิวอ่ะ
เฮียทำมันไม่รอดหนู หิวอ่ะ
เหมือนไหมเหมือนไหม เหมือนเปี้ย
เหมือนครับ
โอเคมาวางต่อเลย
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากไปต่อ เป้าหมายคือ ใครทำล้มก่อนครับ ใกล้แล้วนะจุดจบใกล้มาเยือนแล้วทุกคน
หนู
มันแน่นน่ะ
หนูอย่าทำให้คนผิดหวังนะ384คนเขาฝากเมื่อกี้
ใช่เยอะเยอะ
เขาเชียร์หนูนะ
เยอะมาก
เขาแทงว่าหนูจะชนะ
แต่หนูว่า หนูจะเอาอันนี้อ่ะแต่มัน
อันด้านข้างไหม อันด้านข้างเหมือนจะยังได้เออนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ดึงมาแล้ว ไม่ทำให้ผิดหวัง
อ้าวมีคำท้าด้วย
มีคำท้าด้วยคำท้าคือ
เล่นจ้องตากัน5 วิโดย ไม่กระพริบตา
ไม่กระพริบตาเชิญด้านหน้าเลยครับ
เฮ้ย เล่นมา 3ปีแล้วไม่เบื่อเหรอฮะ
เชิญด้านหน้าเลยฮะเบื่อไหมฮะ ไม่มีเบื่ ครับ ไม่มีเบื่อ อ๋อ
เอา feel
ถ้า5วิเบื่อ10วิไปเลยฮะ10วิฮะมา
ต้องมองตามแบบ feeling แบบไหนดีแบบ
feeling แบบไหนดีทุกคน
แบบชีวิต ได้แบบข้างรัก
เอาแบบข้างรัก ขอใกล้ๆเล็กน้อยนะฮะเรามี marking แล้วโอเคฮะ ใกล้ๆเล็กน้อยฮะใกล้ๆเล็กน้อยประมาณนี้ฮะโอเค10วินาทีนะฮะหลับตาก่อน หลับตาก่อน10วิห้ามกระพริบตาเอาขอแบบเวอร์ชันคลั่งรัก ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3มาฮะ เอ้ยกระพริบแล้ว8วิ
ให้กระพริบก่อนนะ
8วินาที
เฮียกระพริบก่อน
อ๋อเหรอเฮียก่อนเหรอ
ใช่ครับ
อาจจะถือว่าทำตามกติกาเรียบร้อยปรบมือ เยี่ยมมากเยี่ยมมากน่ารักมากไปต่อ
พอใจหรือยัง ผมว่ามันไม่น่าจะจบนะครับวันนี้
มันต้องใกล้จบแล้วล่ะฮะ
มีคำถามครับ อันนี้ต้องหนูแล้วแหละ คำท้า อ้อนมัมหมี่ให้ดื่มซีวิตหน่อย
แต่ว่าเฮียจับได้ไม่ใช่หรอ
งั้นเดี๋ยวเฮียจะอ้อนมัมหมาให้ดื่มซีวิต
เอาเลย
มัมหมาครับ ตื่นมาเดี๋ยวเขา ทำซีวิตให้นะ แล้วก็มาดื่มด้วยกันทุกเช้าเลยนะ เสร็จแล้วหนู
ก็ได้ยินกันแค่วันนี้แหละครับ
เดี๋ยวเขาจะพูดกับหนูด้วย
<laughs> ลาเล่น